สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมเต่าซูคาต้านะครับ หรือเต่าเดือยแอฟริกา เป็นเต่าบกที่มีความขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของโลกนะครับ รองมาจากเต่ายักษ์กาลาปากอสและเต่ายักษ์อันดาบ้านะครับ เต่าชนิดนี้จะพบในทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกาตะวันตกนะครับ มีอายุมากกว่าร้อยปีเลยนะครับ เต่าบกซูคาต้าเนี่ยเป็นที่นิยมของเหล่าบรรดาไฮโซนะครับ เขานิยมเลี้ยงเต่าชนิดนี้ เสริมบารมีและเสริมความร่ำรวยตามศาสตร์ความเชื่อนะครับ และส่วนหนึ่งนะครับ ไว้อวดกันว่าใครจะเลี้ยงได้ใหญ่กว่ากันนะครับ คือตัวโตกว่ากันนะครับ เนี่ยครับเต่าซูคาต้า สวยงามเลยนะครับ ลองมาชมกันดูครับ มีอายุมากกว่าร้อยปีเลยนะครับเนี่ยครับ ตัวใหญ่เป็นอันดับสามของโลกเลยนะครับ ดูหน้าตาชัดๆเลยครับเนี่ยครับ เต่าบกซูคาต้านะครับ